สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Teammer ER นะครับ หลายคนสงสัยไหมครับว่า รถตระกูล7เกียร์เนี่ย ถ้าวิ่งเทียบกันแล้วอ่ะ รถคันไหนจะแรงกว่ากัน แล้วแรงกว่ากันเท่าไหร่นะฮะ วันนี้นะฮะผม มีตระกูล7เกียร์ทั้งหมด อยู่ที่ทั้งหมดกี่คันวะ เอาง่ายๆขาดแค่ BZO กับคาริโต้2คันเท่านั้นนะที่ผมไม่มี ดังนั้นวันนี้ผมจะเอารถ7เกียร์น่ะมาวิ่งทดสอบให้ทุกคนได้ดูนะฮะว่า ถ้าเวลมันตันแล้วอ่ะ แล้ววิ่งแบบไม่ใส่อะไรเลยรถ7เกียร์ แต่ละคันจะวิ่งแรงเท่าไหร่ แล้วคันไหนจะแรงที่สุดนะฮะ คันแรกที่ผมจะทดสอบนะฮะก็คือคันนี้เลยครับ Exotic ตระกูลExotic เล็กยาร์ดนะครับผมนะ ซึ่งตัวนี้มันเพิ่ง นะ patch ปัจจุบันนะเพิ่งปล่อย drop ไปบิงโกนะเซตแต่งเซตคนของมันนะ เราก็จะมาดูกันเลยนะ ค่า rate RPM นะอยู่ที่ 6,270 นะ แล้วก็ max อยู่ที่ 7,475 นะ แล้วก็ boost over อยู่ที่ 109 นะ เราไปดูดีกว่าว่าวิ่งปกติกับวิ่งแรงแบบติด boost สุดๆ จะได้เท่าไหร่นะครับผมนะ ไป ลุยกันครับ นี่ผมขอติด boost ก่อนนะ โอเค boost หายละ เดี๋ยว วิ่งจนถึงพ้นเนินนะ โอเค นะครับ ถ้ารถไม่บวกเลยนะฮะ เราจะวิ่งอยู่ที่ 203 นะครับผมนะ แล้วถ้าเกิดผมติด boost ล่ะ ผมจะได้สูงสุดเท่าไหร่นะฮะผมนะ ติด boost จะอยู่ที่ 245 นะครับ นี่ฮะ 245 นี่นะ โอเค ไป เรามาต่อคันต่อไปเลย ต่อมานะครับ เป็นคันที่2นะฮะ Exotic 7 เกียร์นะฮะANX นะครับผมนะ โอเค ANX นะฮะ จะมีค่า rate อยู่ที่ 6,260 นะ แล้วก็ max 7,475 แล้วก็ boost over 109 นะฮะ ซึ่งมันก็พอๆกันนะ อันเนี้ยมันต่างแค่ rate นิดหน่อยนะ แต่ว่าค่า max เท่ากันเลย กับค่า boost over เท่ากันเลยนะฮะ เราไปทดสอบเลยดีกว่า ปึ๊บ เดี๋ยวผมขอวิ่งให้มันพ้นเนินก่อนนะครับผมนะ แล้วเราค่อยมา test กันนะพ้นเนินละ โอเค มา เราดูฮะ ตรงนี้คือพื้นที่ธรรมดาปกติละ วิ่งได้202 203 นะครับผมนะ ซึ่งแตกต่างจากตรงเมื่อกี้นิดนึงนะครับผมนะ เราต่อไปเป็น boost นะฮะ เดี๋ยว boost เดี๋ยวต้องผ่านโค้งนี้ไปหน่อยนึง ขึ้นหน่อย อึด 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 โอเค ขึ้นมาแล้ว ไป ยิง boost ครับ boost นะฮะ ก็จะได้ที่ เฮ้อ boost นะทุกคนก็จะเห็นอยู่ที่ประมาณ 244 ถึง 245 นะครับผมนะ เดี๋ยวขอมาอีกทีนึงแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวนะ boost นะฮะจะอยู่ที่ 245 นะครับผมนะ โอเค สรุปนะฮะ ถ้า boost เนี่ยเท่ากันนะ แต่ว่าถ้า race เนี่ย มันเห็นได้ชัดเลยเมื่อกี้ว่ามันห่างกัน1นะ มันห่างกัน1โอเคฮะ คันต่อไปครับ ต่อไปนะฮะ เราก็จะมาคันที่3นะ คันนี้เป็นคันที่หลายคน เล่นกันช่วงแรกๆนะฮะผมนะ จะชื่อว่า V9 นะครับผมนะ V9 ซึ่ง V9 เนี่ยค่า race เขาอยู่ที่ 6260 นะฮะ แล้วก็ค่า max อยู่ที่ 7450 นะฮะ แล้วก็ค่า Boost Over อยู่ที่ 109 เหมือนกันนะครับผมนะ เราก็ไปดูดีกว่าว่า มันจะแรงแค่ไหนกันเชียวนะ ผมว่าคิดว่านะ ในความคิดผมนะ การวิ่งธรรมดาของ V9 เนี่ย มันน่าจะ อยู่ที่ 202 เหมือน ANX นะฮะ แล้วก็การวิ่ง max เนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณแค่244 เท่านั้นแหละ นะ แต่ว่าไปดูดีกว่า นี่ฮะ การวิ่ง race นะอยู่ที่ 202 นะ ต่อไปการวิ่ง max นะฮะ โอ้โห อันนี้ฮะ อัดแล้วนะฮะ อัดแล้วนะ ได้แค่ 244 นะฮะผมนะ นี่ เดี๋ยวรอพ้นนี่มานะ นี่ฮะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นอย่างชัดเจนนะฮะ มันอัดได้แค่ 244 นะครับผมนะ โอเค ไป ผ่านครับ ต่อไปนะ คันที่4นะครับผมนะ คันนี้จะชื่อไวทันนะครับผมนะ ไวทันนะ ซึ่งไวทันเนี่ย จากที่ผมดูนะ จุดด้อยของเขาเนี่ย ตอนนี้เห็นได้ชัดเลยว่า ค่า race เนี่ย 6260 เนี่ย อันนี้โดยปกติทั่วไปเลย แล้วก็ค่า max อยู่ที่ 7460 นะฮะ อันนี้ก็ยังอยู่ใน rate ที่ยอมรับได้นะ แต่ว่า มาดูที่ค่า boost over die นะฮะ ค่า boost over เนี่ย มันเหลือแค่ 104 นะ จากที่ว่าทุกคันที่เรา test มาเนี่ย มันอยู่ที่ 109 นะ ซึ่งห่าง 5 เนี่ย ทำให้ความแรง ในการกด boost เนี่ย มันจะลดลงไป1นะ จะจริงไม่จริงฮะ เราไปดูเลยดีกว่าเนาะ ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะครับผมนะ เดี๋ยวเราขึ้นเนินไปก่อนนะฮะ จากที่ผมดูนะฮะ ผมคิดว่า ตอน boost เนี่ย น่าจะเหลือแค่ 243 นะ แล้วก็วิ่งธรรมดาอยู่ที่ 202 นะครับผมนะ โอเค ธรรมดาละ ถึงพื้นผิวโลกแล้ว ธรรมดาวิ่ง 202 นะ 203 ครับ เอาตกลงไงเนี่ย ธรรมดาวิ่งที่ 203 นะครับผมนะ กลายเป็นว่าธรรมดาแซงคนอื่นเฉยนะ ต่อไปนะฮะ เป็นการกดแม็กนะฮะ ไป นี่นะฮะ ทุกคน ดูไปพร้อมกันนะฮะ กดแม็กนะ อันนี้อัดสุดแล้วนะ กึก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 แล้วเนี่ยนะ มันได้แค่ 243 เองครับผม แต่ว่า เลสเนี่ย ทำไมถึงสูงก็ไม่รู้นะ ทั้งที่ว่าค่าเลสเนี่ยมันเท่ากับตัวอื่นเลยนะ ที่เขาวิ่งได้ 202 แต่มันดันวิ่งได้ 203 ไป ดังนั้นเราไปต่อคันที่ 5 กันดีกว่า เรามาคันที่ 5 นะ คันนี้นะครับ SOL นะครับผมนะ SOL เนี่ย ค่า Boost Over จะอยู่ที่ 109 นะครับ แล้วก็เลส 6,260 นะ อันนี้จะเท่าทั่วไปเลยที่ไม่ใช่เล็กยาร์ดนะ ตอนนี้เล็กยาร์ดเนี่ย เลสนำที่สุดละ ต่อไปนะ ค่าแม็กอยู่ที่ 7,475 นะ ซึ่งค่าแม็กตัวนี้เท่ากับ NX แล้วก็เล็กยาร์ดเลยนะครับผมนะ ไป เราไปดูดีกว่าว่า คันนี้เขาจะทำยอดถึง 245 หรือเปล่า ไป ก่อนอื่นนะฮะ วิ่งธรรมดานะครับ วิ่งธรรมดาก็อย่างทั่วไปนะฮะ 202 นะครับผมนะ เดี๋ยวเราขึ้นเนินแป๊บ ธรรมดานะ กลายเป็น 203 เฉยครับผมนะ ตอนนี้วิ่งธรรมดาขึ้นมา 203 แล้วก็วิ่งกดบูทนะครับ กดบูทนะฮะ จะอยู่ที่ 245 นะครับผมนะ โอเค สรุปง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ยาวไป เปลี่ยนคัน ต่อไปนะครับ คันต่อไปนะครับ คันนี้นะครับ เป็นคันที่ 6 แล้วเนาะ คันที่ 6 เรานะครับผมนะ ค่าเลสอยู่ที่ 6,260 นะ ส่วนค่าแม็กอยู่ที่ 7,470 นะ แล้วก็บูทโอเวอร์ไดอยู่ที่ 109 นะครับผมนะ เราก็ไป test เลยดีกว่านะ โดยการวิ่งปกติทั่วไปผมคิดว่ามันต้อง 203 เว้ย ถ้าโดยเท่าคนอื่นเขานะ แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิทุกคน มันดันได้ 202 ว่ะ เดี๋ยว ไม่ทำไมไม่ 203 นี่ทุกคน 202 เนี่ย แล้วก็กดแม็กนะฮะ บูทนะครับ อยู่ที่ 244 เท่านั้นนะ โอเค คันต่อไป RC1 นะครับ RC1 นะ ถ้าเกิดเทียบนะครับผมนะ อันเนี้ยค่าเลสผมเนี่ยผมไปตีบวกมาเพิ่มนะ ซึ่งเลสมันบวกอีกที่ 61 นะ เท่ากับว่าตัวเนี้ยต้องลบไปอีก 61 นะ มันก็จะเหลืออยู่ที่ 6,260 นะครับ แล้วก็ค่า max เนี่ยผมไปตีบวกเพิ่มมานะได้อีก 46 นะ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องลบอีก 46 นะครับผมนะ ซึ่งมันก็จะเหลืออยู่ที่ 4,000 เอ้ย 7,470 เท่านั้นนะครับผมนะ แล้วก็ boost over นะฮะ boost over ก็ต้องลบไปอีกทั้งหมดเท่าไหร่ว่า 5.7 นะครับ ซึ่งลบ 5.7 ก็จะเหลืออยู่ที่ 109 นะครับ ซึ่งค่า status เนี่ยมีค่าเท่ากับรถโรมันเลยนะครับ ดังนั้นรถโรมันเนี่ยวิ่งปกติอยู่ที่ 202 นะ แล้วก็ วิ่ง max อยู่ที่ 244 นะครับ ดังนั้นการวิ่งปกติของเราอ่ะ ผมเคยทำคลิปมาแล้วคลิปหนึ่งนะ ทุกๆ rate เนี่ย rate ทุกๆ 30 จะเพิ่มความเร็วปกติ 1 ดังนั้นอันเนี้ยความเร็วต้องเพิ่มมาอีก 2 ก็ต้องเป็น 204 แล้วก็ max เนี่ยทุก 30 จะเพิ่มมาอีก 1 นะ ดังเนี้ยได้ดังนั้นไม่ใช่ดังนี้ ดังนั้นนะคันนี้ต้องวิ่งประมาณอยู่ที่ 245 ถึง 246 นะครับ แต่เราอย่าลืมนะฮะ Boost Overdrive เราที่ผมทำคลิปมานะ ประมาณ 5 นะ ทุกๆ ค่าบวก 5 ของ Boost Over เนี่ยจะเพิ่มมาอีก 1 ดังนั้นคันเนี้ยจะอยู่ที่ วิ่งธรรมดาที่ 204 แล้ววิ่ง boost สูงสุดอยู่ที่ 246 ถึง 247 นะฮะ เราไปดูกันดีกว่าว่าจริงหรือเปล่า จะ 204 ไหม ไปครับ วิ่งธรรมดานะฮะ เกินมาหน่อยหรือเปล่า วิ่งธรรมดา 205 นะฮะ เกินมาหน่อยนึงนะครับผมนะ แล้วก็ 205 นะ แล้วก็ boost นะ จะ 246 หรือเปล่า 247 นะครับผมนะ ก็เกินมาหน่อยนึงนะครับผมนะ โอเค ถือว่า rate เดียวกันนะฮะ คันต่อไปนะ คันนี้นะ เป็นคันที่ผมซื้อคันแรกของเกมนะฮะ แล้วเป็นเกม คันที่ผมชอบที่สุดในตระกูล7เกียร์ละ แต่หลังๆไม่ค่อยได้เอามาวิ่งเท่าไหร่นะครับผมนะ ซึ่งคันนี้นะฮะ ค่า rate นะฮะ จะอยู่ที่พื้นฐานนะ อยู่ที่ 6,260 แล้วก็ max อยู่ที่ 7,460 นะครับ แล้วก็ boost over อยู่ที่ 109 นะฮะ ซึ่งผมไปตีบวกมานะฮะ ทำให้ มันค่าบวกมาเท่าเดิมเท่านี้นะฮะ ซึ่งจากการบวกเนี่ย ตีไปเลยนะครับว่า rate เนี่ย จะเพิ่มมาประมาณ 3 ค่านะ รถอาจจะวิ่งอยู่ที่ 205 ถึง 206 นะฮะ แล้วก็ max เนี่ย บวกตรงนี้แล้วอะ รถอาจจะวิ่งมาอีก 3 ค่า ก็คืออาจจะอยู่ที่ 200 จาก 244 นะ น่าจะประมาณ 247 เหมือนกันนะครับผมนะ ไปดูดีกว่าว่า 205 กับ 247 หรือเปล่า rate นะฮะ 205 ตรงนะฮะ ตรงตามสูตรนะครับผมนะ ตรงตามสูตร สูตรป่าไม่มีนะ อันนี้มีสูตรเตี๋ยวนะผมนะ แล้วก็รถ max นะฮะ วิ่งกด boost แล้วอยู่ที่ 248 นะฮะ อาจจะแรงขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะผมนะ โอเค ต่อไปนะครับเป็นคันสุดท้ายที่เราจะ test นะฮะ เนื่องจากว่ารถมิลานโนผมเนี่ยเวลมันยังไม่ตันนะเพิ่งแค่ 80 นะ ดังนั้นผมก็จะ test ฟินิกนี่ฮะเป็นคันสุดท้ายนะครับ ซึ่งฟินิกเนี่ยเวลตันแล้วอ่ะค่าพื้นฐานมันนะฮะ res จะอยู่ที่ 6,260 นะ แล้วก็ max อยู่ที่ 7,460 นะฮะ ซึ่งมันเท่ากับกาเบียนนะ แต่ว่าค่า boost over เนี่ยมันต่ำกว่ากาเบียนนะ boost over มันจะพื้นฐานอยู่แค่ 105 นะ ซึ่งกาเบียนอยู่ที่ 109 นะครับ ดังนั้นน่ะเท่าที่ผมคิดอะความแตกต่างของมันนะ ถ้าวิ่งแล้วอะ ซึ่ง วิ่งแล้วมันจะต่ำกว่ากาเบียนอะประมาณ 1 นะ ก็คือค่า res อะเท่ากาเบียนก็น่าจะวิ่งเท่ากาเบียนนะ วิ่งแบบไม่กด boost แต่ถ้าพอกด boost ปุ๊บ มันอาจจะ drop กว่ากาเบียนมาหน่อยนึงนะ อาจจะ drop มาค่าหนึ่งซึ่ง จะพูดยังไงดีครับผม คือผมตีบวกคันนี้มานะ ซึ่งค่ามันใกล้เคียงกับกาเบียนมาก ดังนั้น ในการ test อะ ความเร็วของรถเนี่ย มันน่าจะต่ำกว่ากาเบียนอะ แค่1นะสำหรับตอน boost นะ ดังนั้นเราไป test กันเลยดีกว่าว่ามันจะใช่หรือเปล่า วิ่งธรรมดา 205 นะ เท่ากันนะ เท่ากับกาเบียนเลยนะฮะผม ต่อไปฮะติด boost ฮะ เดี๋ยวผมขอขึ้นเนินให้เสร็จก่อนนะ ไป พร้อมที่จะติด boost ครับ ต้อง 247 นะ ใช่จริงด้วยครับผมนะ คือกด boost แล้วต่ำกว่ากาเบียนแค่1นะฮะ ซึ่ง ไอพื้นฐานทุกอย่างมันเท่ากันหมดนะฮะ ที่ตีบวกมา โอเคครับผม นะ จากที่ test มานะครับผมนะ ได้ข้อสรุปมาแล้วนะครับว่า รถตระกูล7เกียร์นะครับ ความแรงของรถเนี่ย มันมีค่าไม่เท่ากันครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันแค่เพียงนิดเดียวนะฮะ รถที่มีค่า res ที่วิ่งได้สูงสุดนะฮะ ก็จะมีเล็กยาร์ด ไวทัน SOL นะฮะ 3 คันนี้นะครับ 3 คันนี้วิ่งได้อยู่ที่ 203 นะครับ แต่ว่าค่า status เนี่ยมันต่างกันนะ ส่วนคันที่ต่ำลงมาเนี่ยก็คือพวก ANX Vega อะไรพวกเนี้ยจะวิ่งได้แค่ 202 นะ กาเบียนฟีนิกซ์ถ้าเกิดตัดการตีบวกออกไปก็จะเหลือที่ 202 เหมือนกันนะครับผมนะ ดังนั้นใครที่เน้นสาย res นะ ผมก็จะแนะนำนะ ก็จะมีเล็กยาร์ดไวทันแล้วก็ SOL นะ เน้นสาย res ไปเลย ต่อไปครับเป็นสาย max นะครับ สาย max ที่ดีที่สุดนะที่ผมดูตอนเนี้ย ที่ดูตอนนี้นะ สาย max ที่ดีที่สุดก็จะเป็นเล็กยาร์ด ANX นะครับผมนะ แล้วก็ SOL นะฮะ ซึ่ง มีการวิ่ง max อยู่ที่ 245 นะครับ ส่วนสาย max ที่แย่ที่สุดเลยก็คือไวทันนะฮะ ไวทันเนี่ยเป็นรถที่วิ่ง max ได้อืดกว่าเพื่อนนะ วิ่งอยู่แค่ 243 นะ โดยที่เพื่อนทั่วไปเขาจะวิ่งอยู่ที่ 244 ถึง 245 นะครับผมนะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะก็ถือว่า ไว้สำหรับให้ทุกคนตัดสินใจในการเลือกรถ 7 เกียร์นะครับผมนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมนะ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพจ Teammer ER ด้วยนะครับ